สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ The Better You นะคะ เป็นคนคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ รายการสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ พบกับดิฉันค่ะ อาจารย์น้ำตาลภคพรนะคะ เป็นวิทยากร เป็นนักเขียน แล้วก็เป็นโค้ชทางด้านการสร้างความสำเร็จนะคะ แล้วก็โค้ชภูมิ
ครับผมปัจจุบันเป็นโค้ชนะครับเป็นนักจิตวิทยาแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินครับผม
โอเค episode นี้จะด่วนๆเลยนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของ การปั่นความสำเร็จ
การปั่นความสำเร็จให้เร็วขึ้น
<laughs> มีคนบอกว่าจะทำยังไงความสำเร็จมันเกิดเร็วขึ้นเพราะงั้นวันนี้ต้องโค้ชเร็วๆขนาดนั้นเลยเหรอ
เราก็เลยต้องปั่นแม้กระทั่งนี้ เราก็ต้องปั่นแม้กระทั่งอันนี้เลยเหรอ
พูดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ
โอเค
อ่ะ ก็
อืม
ทำไมช่วงนี้มีแต่เด็กขอทางลัดวะ
ทางลัดอย่างเดียวเลย
ไม่เข้าใจทำไมโค้ชชี่เรารู้สึกว่าแบบด่วนไปหมดทุกอย่างเลยไม่ได้ดูอายุของโค้ชเลย
อยากได้ความเร็ว
<laughs> โค้ชด่วนได้หรือเปล่านะ
ใช่
ในเมื่อเขาขอมา
จัดให้
โค้ชจะปฏิเสธได้ยังไง โค้ชก็ต้องให้นะคะ
อืม
ขอเลยค่ะ ขอ วิธีปั่นความสำเร็จให้เร็วขึ้น
อ่ะ
มีไหมคะโค้ช
ถ้าเรื่องแรกเลยที่ผมนึกขึ้นได้เลยนะอาจารย์เรื่องแรกเลยคือเราต้องชัดก่อนในด้านเป้าหมายของชีวิตในด้านสิ่งที่เราจะทำก่อนนะ
อืม อืม
ว่ามันชัดแล้วมันตรงแล้วเพราะว่าถ้าเราชัดแล้วว่าวันนี้จะออกจากบ้านไปไหน
อืม
มันก็จะเร็วขึ้นแน่ๆกับการที่ผมเคยเล่าไปใน EP ก่อน
ไปเดิน
เดินวนอยู่หน้าบ้าน
เดินวน
ถ้าเราชัดแล้วจะไปไหนเนี่ยมันจะง่ายละ
จริงจริงจริง
ฉะนั้นอันเนี้ย
เอาอย่างเงี้ยง่ายๆเลยคือเป้าหมายมันต้องชัดก่อนอันแรกเลยนะถ้าตอบเร็วๆเลยนะเป้าหมายต้องชัด
อืม อืม ต้องชัด
มากๆเหมือนอาจารย์น้ำตาลอะด้วยความที่ว่าเราเป็นคนสไตล์ดีด้วยแหละดีคือตัวดีเนี่ยคือ dominance เนี่ยแปลว่าคนแบบคือทำอะไรเร็วคิดเร็วตัดสินใจเร็วเนี่ยนะคะ
อืม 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 dominance
เวลาไปซื้อของนะเราจะมีอยู่ในหัวไว้แล้วนะว่าเป้าหมายเราจะซื้ออะไร
อืม อืมอืม อืม
เราจะไม่ใช่คนแบบเดินเดินเล่นๆน่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่คนเดินเล่นๆ
อืมอืมอืม
เราจะมี list ของเราไว้แล้วว่าเราจะซื้อผงซักฟอกยาสีฟันซื้ออะไร แล้ววางแผน route ด้วยนะ ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน
อืม อืมอืม
เราต้องเดินไปหยิบอะไรอันไหนตรงไหนอ่ะคือเป้าหมายมันชัดแล้วทางมันชัดด้วยนะ
อืม อืม
ทางมันชัดด้วยซ้ำไป น้ำตาลเข้าไปปุ๊บเนี่ย เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตปุ๊บเนี่ยก็จะไปหยิบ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 จ่ายตังค์
อืม
กลับบ้านเลย
ใช่อันนั้น
จะเป็นอย่างนั้นเลยคือมันชัดเจนมาก
ก็คือได้เลยชัดเจน
แต่กับเพื่อนอีกคนนึง
อืม
วันถามมันว่าวันนี้จะไปไหนอ่ะบอกอ๋อเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรสักหน่อย แล้วแกจะไปซื้ออะไร
อืม
ไม่รู้เดี๋ยวไปเดินดูก่อน
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ตอนที่คุยกันเนี่ยประมาณ10 โมงเช้า
อืม
เราก็โทรเราก็รอให้มันไปช้อปปิ้งอะไรเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าจะคุยงานกันก็ว่าเดี๋ยวเย็นเย็น
อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวเย็นเย็นโทรไปหามันอีกทีหนึ่ง
อืม
เฮ้ยอยู่ไหนวะอ๋อกำลังอยู่
ยังอยู่ที่เดิม
<laughs> ที่ห้างอยู่เหมือนเดิมบอกอ้าวยังไม่ซื้อของอีกเหรอบอก ก็เดินก็ไม่รู้จะซื้ออะไร
ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ยังไม่เห็นมีอะไรที่อยากได้เลย
อืม
มึงเสียเวลาเป็นวัน
ใช่
<laughs> ดูที่นั่น
ไม่ชัดมันไม่ชัด
อันนี้จริงอันนี้จริงเป้าหมายต้องชัดเป้าหมายต้องชัด
มันไม่ชัด แล้วก็การที่มีเป้าหมายให้ชัดนะครับมันจะใช้กฎแห่งแรงดึงดูดได้เร็วขึ้นกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับผมเล่าไว้ในอันนี้เลยนะคุณจะไปฟังของใครมาก็ไม่รู้ไม่สนใจละเอาเป็นแบบนี้
อืม
กฎแห่งดึงดูดมันเหมือนกับคุณเข้าไปในร้านอาหาร
อืม
จิตใต้สำนึกเนี่ยครับมันทำงานเหมือนบริกรให้เราเนี่ยแหละ
อืม
แล้วเราเข้าไปปุ๊บแล้วเราบอกบริกรว่าเธอเอาอะไรก็ได้ ไม่ฉันหน่อยหิว
อืม
จานเป็นจิตใต้สำนึกจานเป็นบริกรจานจะรู้สึกไง
อะไรก็ได้เหรอ มั่วเลยค่ะเนี้ย
ใช่ มา อะไรก็ได้
<laughs> อะไรก็ได้เหรอ
คุณก็จะได้อะไรก็ได้มา
อะไรก็ได้เหรอ
ใช่ไหม
อย่างนั้นอะไรที่แบบว่าแบบเออมีเยอะเอาไปก่อนเลยอะไรเงี้ย
ดูจากหน้าแล้วเนี่ยไม่น่าจะกินอาหารฝรั่งหรอกไม่น่าจะกินอาหารฟิวชั่นน่าจะกินส้มตำเอาส้มตำไปถึงได้มาปุ๊บเฮ้ยมีได้อยากได้อันนี้
โอเค อ่าเป็นงั้นไปเออเออ
เพราะไม่ชัด จิตใต้สำนึกนะครับมันไม่สามารถที่จะจัดเรียงบางอย่างหรือดึงดูดทรัพยากรให้เราได้เพราะเราไม่ชัด
เออเออ
ฉะนั้นถ้าจะใช้งานมันด้วยเพื่อเพิ่มความเร็วนั้นต้องชัดเจนว่าเราอยากได้อะไรใช่ไหม
อ่า
บอกไปเลยอยากได้แฟนแบบไหนขาวสูงตี๋หล่อ
ขาวสวยหมวยเอ็กอะไรอย่างงี้เออ
ขาวสวยหมวยอะไรแบบนี้นะมีโปรไฟล์ดีการเรียนอะไรเงี้ยให้ชัด
อ่า
นะครับส่วนได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะ <laughs> อย่างน้อยชัด
เฮ้ยถ้าชัดมันต้องได้ดิ
แล้วก็เข้าไปในร้านก็คือสั่งเลยสปาเกตตี้ใส่หมูไม่ใส่จานอะไรก็ว่าไปสั่งให้มันชัด
คือต้องชัดเจนต้องชัดเจนในเป้าหมายที่เราอยากได้
ครับผมพอชัดปุ๊บเนี่ยเราก็ทบทวนเป้าหมายทุกวันเหมือนที่เราพูดเรื่อง visualize ปุ๊บ
Visualization ทุกวัน
มันจะเริ่มใช้พลังบางอย่างที่เป็นการดึงดูดเข้ามาแล้ว
อืม
เพื่อให้มามากขึ้นไอ้อย่างผมเล่าให้อาจารย์ฟังก็คือตอนที่ผมอยากได้พระหลวงปู่ดู
อ่า
ตอนนั้นผมก็
อ๋ออันนี้เรื่องจริงของเรา
เพราะผมรู้แต่ว่าผมอยากได้
โค้ชภูมิบอกว่าอยากได้พระหลวงปู่ดู
อืม
อยากได้พระหลวงปู่ดูของแท้สักองค์หนึ่งนะ
อืมอืม อืมเพื่อจะเอามาสวดมนต์อยากได้แค่นี้
เพื่อจะเอามากำแล้วก็สวดมนต์
แล้วผมก็เห็นภาพ
อืม
แล้วผมมานั่งสวดมนต์โดยมีท่านอยู่ใช่
กำอยู่
อืม
แล้วก็สวดมนต์แบบนั้นทุกคืนเลย
ใช่แล้วผมคิดอยู่อย่างนั้นประมาณสักเดือนหนึ่งมั้งแล้วผมมาบอกอาจารย์น้ำตาลหลังจากนั้นไม่เกินอาทิตย์หนึ่งผมก็ได้พระมา
อืม
นี่คือชัดอย่างชัดจริงๆแล้วก็กฎแรงดึงดูดให้มา
อาจารย์น้ำตาลก็ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะ
ก็ได้มาเฉยเลย
คนอื่นอย่ามาขอนะ
มีองค์เดียวมีองค์เดียว
<laughs> มีองค์เดียว
ขาสาธุสาธุอาจารย์มาก
สาธุ
ทีนี้นะครับพอเราชัดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นภาพแล้วมันจะเริ่มพาเราไปสู่จุดที่ใกล้เคียง
เออ อ่า
สิ่งที่จะทำเพิ่มเติมได้เขาเรียกว่า massive action
อืม
massive action คือการกระทำที่มันแบบมโหฬารมหาศาลเลย
อืมอืม
เป็นเทคนิคที่โทนี่ โรบินเนี่ยใช้ เขาเขียนไว้ในหนังสือของเขาว่าตอนนั้นนะเขาเพิ่งเริ่มในการเป็นวิทยากร
อือหือ
แล้วมันมีวิทยากรรุ่นพี่เขาที่ขึ้นเวทีเก่งมากเลยชำนาญมากเลยเขาขึ้นเวทีมาก่อนเขาประมาณ4ปี
อืม
เขาก็เลยมีความเชี่ยวชาญ แล้วสิ่งที่โทนี่โรบินทำก็คือ4ปีที่เขาเป็นมีประสบการณ์มาก่อนเนี่ยเขาต้องขึ้นเวทีมาแล้วประมาณกี่ครั้งโทนี่โรบินก็เลยทำการบ้านเรื่องนี้นะครับเขาก็เลยสรุปได้ว่าคนนี้น่าจะขึ้นเวทีมาแล้วอย่างน้อยประมาณ48ครั้ง
อืม
เดือนละหน
อืม
4ปี
อือฮึ
ฉะนั้นโทนี่โรบินก็เลยใช้วิธี massive action ทำให้เยอะภายในเวลาอันจำกัด เขาก็เลยตั้งเป้าว่าเขาจะทำเนี่ย 48 ครั้งเหมือนกัน ให้ได้ภายใน
อืม
1 ปี
อือฮึ
เขาก็เลยไปคุยกับทางบริษัทที่เขาทำ training อะครับว่าเขาอยากจะฝึกโดยการขึ้นสอน โดยการที่จะมี practice ในการใช้เวทีฝึกสอนแบบเนี้ย ให้ได้อาทิตย์ละหน
อืม
ก็คือจะทำมันเต็มที่เลยอาทิตย์ละหนเดือนละ 4 ครั้ง
อืม อืม
42 เป็น 48 เขาก็สามารถทำโดยมีกล้ามเนื้อเท่ากันกับคนนั้นได้ภายใน 1 ปี อันนี้เขาเรียก
อืม
massive action มันก็เลยทำให้เขาทำได้เร็วขึ้น
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วโทนี่โรบินก็มีความสามารถด้าน NLP อยู่แล้ว เขาก็จะใช้ visualize อยู่แล้ว
เหมือนกับทุ่มเทมากกว่าคนอื่น
ใช่ ทุ่มเทไปเลย
อ่า คนอื่น100ฉัน200
อืม
อะไรประมาณนี้เรียกว่า massive action นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับโฟกัส อันนี้จะเห็นได้ตัวอย่างที่เป็นๆในปัจจุบันก็คือน้องลิซ่า
อ่าอ่าอ่า
น้องลิซ่าแบ็คพิงค์นะ ถ้าคุณไปศึกษา
เต้นสิเต้นเต้น
ไม่ได้
อ้าว
ไม่ได้ น้องลิซ่าเนี่ยครับเขาไปเดบิวต์ที่เกาหลีใช่ไหมครับแล้วก็
<laughs> ดังมากเลยนะคนไทยอ่ะ
มีเขาก็บอกว่าเขาซ้อม คือคนอื่นเนี่ยซ้อมถึงเที่ยงคืนแล้วเลิกกลับบ้านพักผ่อน แต่ลิซ่าซ้อมถึงตี 3
อืม
ฉะนั้นเวลาเขาเนี่ยใช้มากกว่าในการทุ่มเทมากกว่า
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า โอกาสมันมีน้อย
อืมอืม
เขาเลยต้องพยายามทำให้มากกว่า ไม่งั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้
อืม
และนั่นแหละมันก็เลยได้ผลตอบแทนมากับเขาแบบนั้น เพราะเขาทุ่มเทมากกว่า
อืมเขาเลยปั่นความสำเร็จให้มันเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ถ้าน้องคนที่ถามอาจารย์มาว่าเนี่ยอยากได้ทางลัด ก็ต้องกลับมาดูว่าเขาพร้อมจะทุ่มเทเบอร์นี้หรือเปล่า
อืม ถ้าปั่นความสำเร็จมันก็ต้องเบอร์นี้แหละค่ะ
อืม
มันจะแบบว่ามาทำเหยาะแหยะหล่อแหละมันก็คงจะไม่ได้เนาะปั่นความสำเร็จมันก็ต้องเร็วเบอร์นี้
อืม ใช่
นอกจากเป้าหมายต้องชัดแล้วนะเห็นเป้าหมายนั้นเป้าหมายเรามันชัดเจนมากๆว่าอยากจะได้อะไร
อืม อืม
1 2 3 4 ปุ๊บเนี่ย
อืม
อันที่2ก็คือการทำ visualization นะคะ
อืม
visualization คือการเห็นเป้าหมายนั้นในจินตนาการทุกวัน
อืม
อันนี้ขอเท้าความนิดนึงก็คือว่าการเห็นเป้าหมายนั้นในจินตนาการของเราทุกวันเนี่ยคุณจะต้องประกอบไปด้วย3ส่วนจำได้ไหมอ่ะเคยคุยกันไปใน episode ก่อนหน้านี้แล้วนะ
จำไม่ได้แล้ว
หนึ่งคือคุณเห็นภาพนั้นคุณเห็นภาพความสำเร็จตรงนั้นยังไงนะคะ2คือคุณได้ยินเสียงอะไรด้วย
อืม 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 อืมอืม
ได้ยินเสียงอะไรในภาพความสำเร็จนั้นนะคะอันที่3คือคุณรู้สึกยังไง feeling
อืม feeling มันรู้สึกยังไง
อ่ะ คุณรู้สึกยังไงนะในจินตนาการเห็นภาพความสำเร็จยังไงนะคะ
อืม
เหมือนอาจารย์น้ำตาลน่ะอยากเป็นวิทยากรระดับโลกใช่ไหม
อืม
นั่นคือเป้าหมายเราชัดใช่ไหมเราเห็นตัวเองอยู่บนเวทีนะ
อืม อืม
เห็นภาพนะมีคนมานั่งอยู่ข้างล่างฟังอาจารย์น้ำตาลนะ
อืม อืม อืม
อาจารย์น้ำตาลสามารถที่จะพูดเนี่ยโอ้เป็นคำพูดอะไรแล้วเขาก็ตบมือนะนี่เราเริ่มเห็นทั้งภาพและเริ่มเห็นทั้งเสียงถูกไหม
อืม อืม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 
ได้ยินทั้งเสียงด้วยแล้ว feeling นะ feeling เป็นยังไงโหคือพลังงานในนั้นนะมันเป็นพลังงานที่แบบว่ามันเพิ่มพลังใจเพิ่มอะไรมากๆเลยคือ
อืมอืมอืม
feeling มันเป็นเลเวลนั้นเลยนั่นคือการ visualization
อืม
คุณจะต้องทำ visualization ทุกวัน
อืม
ถ้าอยากปั่นความสำเร็จทุกวัน
เห็นมันทุกวัน
เห็นมันทุกวันเลยนะคะต้องทำแบบนั้นทุกวันนะคะแต่อันที่3ขาดไม่ได้คือ
อืม อืม
Massive action
อืม
Massive action คืออะไร Massive action คือการใส่ความพยายามการใส่ความทุ่มเท
อืม
การ action มากกว่าคนอื่น
อืม ใช่ครับ
เหมือนที่น้องลิซ่าทำ
ใช่
คนอื่นเขาทำเลิกกันไปตอนไม่กี่ทุ่ม น้องลิซ่าเล่นถึงตี
อืม
3
อืม
อย่างเงี้ยเหมือนที่โทนี่โรบินทำ
ใช่ครับ
คนอื่นเขาทำกันในเวลามา 3-4 ปีเขาย่อให้เหลือแค่ปีเดียวใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ย่อให้เหลือแค่ปีเดียวแต่ฉันทำมันถี่ขึ้นถี่ขึ้น
อืม
นั่นแหละเขาเรียกว่าลงมือทำมากกว่า 100% นะคือ
อืม
200% ไปเลย ถ้าคนอื่นทำ 100ฉันทำ200
ใช่ครับ
ไปเลย
อืม
3 อันนี้แล้วมีอะไรอีกไหม อันที่4
ก็ต้องมีวินัยนั่นแหละครับ
มีวินัยนะทำมันอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันมีวินัยอันที่4คือมีวินัยเพิ่มอีกอันนึงได้ไหม
อืม อืม ต่อเนื่อง
เพิ่มอีกอันนึงก็คือไปบนซะ
อืม <laughs> ทำบุญ
ไปบน
เอาเหรอนึกว่าทำบุญ
เอานี้เรื่องจริงไปบน
นึกว่าทำบุญ ไปบนใครบ้าง
<laughs> ก็เรา ศรัทธารักในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนอ่ะ
อืม
ไปเลย
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เป็นที่พึ่งทางใจ
อารมณ์ประมาณว่าถ้ามันจะช่วยคุณสัก1%น่ะคุณทำไปเถอะ
<laughs>
เอาจริงๆ
อันนี้เพิ่มให้จริงๆเพิ่มให้จริงๆมันเป็นเหมือนกำลังใจอ่ะเป็นเหมือนพลังใจ
จริงๆ เพราะว่าอ่ะ คุณลองดูสภาพนะครับคนที่เป็นเศรษฐีอ่ะ
เออ
สังเกตไหมทะเบียนก็ซื้อ ใช่ปะล่ะ
<laughs> เออ
ไม่งั้นทะเบียนประมูลมันจะขายได้ไง
เออเออ
ทะเบียนก็ซื้อ
เออ
เบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ
เออ เออ
ไม่งั้นเอคงไม่มี
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
มันสารพัดสิ่งอย่างนั่นแหละเอาเป็นว่า
<laughs>
ทำมัน100ทำมันแบบเกิน100%ให้มันได้นะครับทุกอย่างจริงๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าก็อันนี้ก็เป็นอันข้อสุดท้ายนี่คือเหมือนกับเป็นที่พึ่งทางใจนะก็กำลังจะบอกว่าเราทำมันเต็มที่แล้วเราก็สามารถร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วย
อืม อืม
นะคะก็แต่บนในเรื่องที่มันดีๆละกัน
อืมอืมอืม
จะใช้อะไรให้เขาอะไรยังไงก็ขอให้มันเป็นเรื่องดีๆเรื่องที่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ยยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยนะ
อืม
อันนี้ก็บอกให้ฟัง
ถ้าจะมาถึงจุดนี้แล้วนะผมว่าถ้ามันจะมาถึงจุดนี้แล้วนะ
อาจารย์น้ำตาลเคยทำเนี่ยไอ้บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเคยทำจริงๆ
คือถ้าจะมาถึงจุดนี้แล้วผมจะเพิ่มให้อีกหน่อยหนึ่งว่าถ้าทำเนี่ยทำทานกับ คุณพ่อคุณแม่ด้วยอืมคุณพ่อคุณแม่
บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำทานทำบุญ
อืมดูแลคุณพ่อคุณแม่ครับ
<laughs> กับคุณพ่อคุณแม่
เออถ้าสมมุติว่าไอ้สามสี่อันข้างบนทำเต็มที่แล้วนะสมมุติว่าทำเนี่ยอาจารย์ทำมาหมดแล้วเนี่ยสี่อันเนี้ยทำมาหมดแล้วยังไม่ได้อ้าวเพิ่มเอาไปอีกสองข้อเอาไป
<laughs> โอเคก็คืออย่างนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเหมือนกำลังใจเราอะเราจะรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าก็บนไปแล้วไงเขาต้องช่วยแน่ๆใช่ไหมบนไปแล้วไงเขาต้องช่วยแน่ๆแต่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ก่อนแล้วนะ
<laughs> อืมอืม อืม อืมอืมอืม ก็ต้องทำเหตุให้ดีด้วยอืม
ทำเต็มที่แล้วนะทำเต็มที่แล้วนะข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4คือเป้าหมายก็ชัดแล้ว visualization ก็ทำแล้ว massive action ก็ทำแล้วมีวินัยทำมันทุกวันแล้วจริงๆ
อืม อืม อืมอืม
และสุดท้ายเนี่ยเราไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ช่วยเราเหรอมันเป็นไปไม่ได้เขาจะต้องช่วยเราอยู่แล้วเพราะเรากำลังทำเรื่องดีๆถูกไหมมันเป็นเหมือนกำลังใจอะ
อืม อืม อืม
แล้วเคยทำมาได้ผลมาแล้วด้วย
อืม
ตอนที่กำลังสอบเข้านิด้า
อืมอืม
สอบเข้านิด้าคือแบบ ตอนไปสอบเนี่ยมันไม่มั่นใจเลยอ่ะมันไม่มั่นใจเลยจริงๆแต่เราทำทุกอย่างนะทุ่มเทเต็มที่เลยแต่มันไม่มั่นใจตอนไปสัมภาษณ์ คืออาจารย์เนี่ยเวลาเราตอบอะไรอ่ะอาจารย์ก็จะทำหน้าแบบ ใช่เหรอคำตอบเนี้ยประมาณว่าใช่เหรอคำตอบเนี้ยอะไรคือแบบมันทำให้เราแบบหรือว่าเขาแบบ test ทางด้านจิตวิทยาอันนี้คือเราไม่รู้นะแต่เรารู้สึกว่าทุกคำตอบที่เราตอบออกไปทำไมเขาถึงทำหน้าแบบนั้นน่ะเขาแบบเราก็เลยแบบเสียความมั่นใจนั่นแหละก็ไปร้องไห้ร้องไห้อยู่หน้าป้ายรถเมล์ ของนีด้านี่แหละ <laughs> คนหน้านีด้านี่แหละร้องไห้แล้วก็โทรหากัลยาณมิตร เขาก็ฟังฟังฟังแล้วแบบว่าเขาก็รู้ว่าเราทำมาทุกอย่างคือทุ่มเทเต็มที่หมดแล้วก็เลยบอกว่าไป
เพื่อความมั่นใจ
รออยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวไปรับ ไปไหนรู้ไหม หลวงพ่อโสธร <laughs> ก็คือมารับหน้านี้ได้แล้วก็ออกฉะเชิงเทราไปเลยนะคะก็
บนไปกี่ฟอง
99 ฟองก็ไปขอหลวงพ่อช่วยหน่อยเถอะ <laughs> ขอให้ติดนิด้าอะไรอย่าง
ต้องไปแก้บนไหมเนี่ย
แก้ไปแล้วนานแล้วแหละจบนิด้ามาเป็น10 ปีละนานแล้วนะคะก็แหมรู้อายุเลยนะคะโอเคก็กำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นหนึ่งกำลังใจเพราะหลังจากวันนั้นน่ะที่ไปได้ไปบนไว้ได้ไปอะไร ก็มันก็ทำให้ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าอนา เราเป็นคนดีแล้วอ่ะเราทุ่มเทเต็มที่แล้วอ่ะหลวงพ่อต้องช่วยสิอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็มีชื่อเราติดแล้วก็ติดเป็นคนลำดับแบบต้นๆด้วยก็แบบว่า หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จังเลย
เอาทุกทางไงเขาปั่นความสำเร็จอ่ะเอาทุกทางอ่ะ
โอเคเอาไหนๆจะปั่นแล้วเอามันให้หมดเอามันให้ทุกทางนะปั่นความสำเร็จให้เร็วขึ้นนะคะ
มาหมดเลยนะเนี่ย hypnosis NLP
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังมานะคะ
เอาไปให้หมด
ก็ขอสรุปไว้ตรงนี้เลยละกันสำหรับ episode นี้นะคะก็คือว่าอยากจะปั่นความสำเร็จให้เร็วขึ้น 1 เป้าหมายต้องชัด 2 visualization เห็นเป้าหมายนั้นทุกวันนะทุกวันนะคะ3คือใช้ massive active นะคะ massive active คือทำให้เยอะกว่า
ทำให้เยอะกว่า
คนอื่นทำเท่าไหร่เราทำเยอะขึ้นเหมือนน้องลิซ่านะอันที่4คือมีวินัยค่ะทำมันต่อเนื่องฝึกฝนมันต่อเนื่องไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะอันที่5ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
ดีมาก
จากนิดนึง <laughs> จากนิดนึงเป็นกำลังใจ
จริงจริงใช้ได้ครับเพราะว่าคนรวยระดับประเทศอ่ะเขาก็ยังเปลี่ยนทะเบียนรถเลยเบอร์มือถือก็เปลี่ยนลายเซ็นก็เปลี่ยน
เอาทุกอย่าง
เขาเอาหมดทุกอย่างแล้วคุณล่ะคุณจะไม่เอาเหรอ
มีเบอร์ดีๆมาขายเอาไหม
แน่ขายเบอร์เยี่ยมมาก
เอาละค่ะหวังว่า episode นี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะที่อยากปั่นความสำเร็จให้เร็วขึ้นนะคะพบกันใน episode ถัดไปค่ะอาจารย์น้ำตาลและโค้ชภูมิวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ